โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต สาม ตั้งอยู่ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองแวง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม มีหมู่บ้านในเขตบริการ หก หมู่บ้าน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบแปด คน ข้าราชการครู สิบสอง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน อัตราจ้าง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง สองคน โดยมีนางไพรดา อวิรุทธพานิช ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน การดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง มีการศึกษา วิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา และตัวบ่งชี้ เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงอย่างครบถ้วน กำหนดผู้รับผิดชอบ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ มีการกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของมาตรฐานและตัวบ่งชี้ โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และมีการประกาศประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้รับทราบด้วยวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษามีการศึกษา วิเคราะห์สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นอย่างเป็นระบบ ได้ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องครบถ้วน ดำเนินการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจเป้าหมายด้านต่างๆ กำหนดวิธีการดำเนินงานทุกกิจกรรม โครงการ โดยใช้กระบวนการทำงานที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ครอบคลุมการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา กระบวนการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การพัฒนาบุคลากร และแผนการใช้งบประมาณ องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษาได้มีการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ ผู้รับผิดชอบและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบตามที่กำหนดไว้ โดยร้อยละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ของโครงการและกิจกรรม บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า องค์ประกอบที่ สี่ การจัดให้มีการประเมินผล ตรวจสอบ และติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษาได้กำหนดผู้รับผิดชอบในการประเมินและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา มีกระบวนการสร้างความเข้าใจในการประเมิน ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา มอบหมายงานตามความรู้ความสามารถ ร่วมกันวางแผน กำหนดภารกิจ สถานศึกษามีการประเมินตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคล และระดับสถานศึกษา ที่แสดงผลการบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่เหมาะสม องค์ประกอบที่ ห้า การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดทำรายงานประเมินตนเอง ที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียน และผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษา ครอบคลุมตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และการประเมินแบบองค์รวม การตัดสินใจโดยอาศัยความเชี่ยวชาญ การประเมินจากหลักฐานเชิงประจักษ์ โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่วนใหญ่เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน จากนั้นนำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ และเผยแพร่รายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ต่อหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง